ชิวๆอยู่แล้วครับผม มาม่าทั้งเดือน2 เดือนด้วยอะ มีท่ารวบท่าอะไรของมันนั่นแหละ นะไหลยาวครับไหลยาวเปิดแบบไม่มีอีโก้เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแดด บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code NAKLAS จัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช่อง NAKLAS ไลน์นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Chronicles อีกแล้วนะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่าผมไม่อยากอัดเลยอะ EP เนี้ยมันอยู่ระหว่างตรงเนี้ยคาดหวังแล้วก็กลัวผิดหวัง แล้วก็แบบมูลค่าคลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่ที่ราคา 36,000 นะผมเติมมาทั้งหมด 36,000 บาทนะครับพาดหัวคลิปได้เลย 36,000 บาทนะครับผมเรียกได้ว่าอุดหนุนเนี่ย Summoner War ของเราอย่างจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับโอ้โหเนี่ยแพ็คละ 3,000 กว่าบาทก็ลองคิดดู 3 1 3 6 2 3 9 3 4 2 35 16 18 37 21 38 24นะครับผมก็ตีได้ว่าประมาณ 30,000 30,000 กว่าๆแหละ ประมาณ 30,000 กว่าๆแหละผมถ้าผมจำไม่ผิดที่เติมไปอะนะก็มี step up ด้วยมั้งก็เรียกได้ว่านี่ก็ดูนี่เลยแล้วกันอ่ะ เนี่ย85ใบบวก930ใบยังไม่หมดเนี่ย มาอีก10บวก120ก็ไม่ให้ 30,000 กว่าบาทได้ยังไงอะครับก็95ใบอะครับ ก็คิดซะว่าอุดหนุนรักกันนะครับผมเกมที่เรารักนะเว้ยทุกคนเอาซันหน่อยอุดหนุนซันหน่อยนะนี่เก็บไว้ให้กับพาลาดินของเราวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะซึมหลังจากกดหรือเปล่าวะแม่งแสงมืดอีกแล้ววะดิคือต้องเท้าความก่อนนะคลิปวิดีโอของเราเนี่ยทำ EP แสงมืดและแสงมืดไม่แตกมาแล้วนะครับ3หรือ4 EP เนี่ยผมจำไม่ผิดแต่รวมแล้ว300ใบไม่ผ่าเลยวันนี้เรามีอีก100ใบถ้า100ใบนี้ไม่ผ่าจะถึง400ใบไม่ผ่าเลยนะครับผมเพราะว่าเนี่ยสังเกตได้ไหมตรงนี้เราศูนย์แล้วให้ทุกคนลองสังเกตตรงนี้ของทุกคนดูว่ามันเท่าไหร่ของผมศูนย์แล้วไม่ผ่า ถ้าไม่ผ่า ซึมกูบอกเลยว่าซึมมาจาเลซึมมาจาเลแน่นอนนะครับผม ไม่อยากคาดหวังเพราะอะไรแต่ผมว่าทุกคนต้องอยากดูอย่างแน่นอนผมก็เลยเอามาเปิดเป็นคอนเทนต์แม่งเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เจ็บหนักๆเจ็บแบบตึงๆนะครับผมก็กระทืบไลค์ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอเลยและพี่ชายที่ยังไม่ได้กด Subscribe คุณนั่นแหละครับผมแน่ๆกดให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วกดแล้วไปเลยครับเอาละครับขออนุญาตภาคน้อยแอคเยอะๆไปครับใบแรก ไม่ว่ากันมัมมี่มืดไปครับหลายๆ15ใบถ้ายังไม่ได้ขออนุญาตย้ายแนวสลาเมนเดอร์ไปต่อเอาจริงนะตอนนี้หัวผมโล่งมากไม่คาดหวังเลยว่าจะได้ตัวอะไรทุกทีจะมานั่งคาดหวังกันก่อนใช่ไหมครับว่าจะเอาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นแต่ผมบอกเลย meta ตอนนี้นะที่มันโกงแล้วก็แบบคนเอามาอวยกันยกใหญ่เลยนั่นก็คือลาปิสมืดนะครับผมนักรบเวทมืดน่ะ มีท่ารวบท่าอะไรของมันนั่นแหละ นะไหลยาวครับไหลยาวเปิดแบบไม่มีโก้ don't worry don't คาดหวังมาก่อนเลย4ดาวช้างแมมมอสครับยังไม่เคยได้ออกมาคำลงคำรามมันก่อนนี่ spoil หรือเปล่าว่าตัวละครที่เราจะได้มันจะแบบเป็นตัวที่ยังไม่เคยได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อะพูดมืดยังไงครับ เอางี้ดีกว่าไม่เห็นฟ้าม่วงมา2 เดือนกว่าแล้วอะ2 เดือนกว่า3 เดือนแล้วอะพี่ชาย แรกๆนี่ม่วงจังม่วงจัง86ครับย้ายแนวก่อนแนวนี้คนมันเยอะอาจจะแย่งดงแย่งดวงกันไปดีกว่า0 คนนี่แหละไม่มีใครสนมีกูคนเดียวนี่แหละแนวแบบ แนวแบบนี้แหละแนวของพี่คือไม่มีใครจะมาแย่งแสงมืดเราอย่างแน่นอนเพราะแนวนี้เราอยู่คนเดียว โอเคโกเลมมืดไหลต่อครับไหลยาวเลย มันก็จะเกินไปเอาไม่คาดหวังไม่คาดหวังลืมผมว่าเปิดแบบเอ็นหลังเลยดีกว่าไหนๆก็ไม่คาดหวังละเปิดแบบเอ็นหลังเลยดีกว่าเวลาได้จะแบบจะได้ยิ้มยิ้มหน่อย คลิปนี้เปิดแบบนอนเปิด 36,000 ชิวๆนอนเปิด ตังกินข้าวไม่มีจะแดกอยู่แล้วตอนเนี้ยจะแดกสกอร์มืดเป็นอาหารแล้วเนี่ย ฮาปี้มืด ชิวๆเปิดแบบ ชิวๆอยู่แล้วครับผม มาม่าทั้งเดือน2 เดือนด้วยอะ เงินทองไหลมาเทมาไปดิ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังปะวะ ไอ้เหี้ยเริ่มหลังตรงละ หัวไม่ work ว่ะ โอเคเปิดแบบชิวๆแล้วแหละ มันจะมามันมาเองครับคิดว่าอย่างนั้นเองมันจะมามันมาเองเกมมันเลือกเราอ่ะมันก็มา ถ้าเกมมันไม่เลือกเรามันก็ไม่มาก็แค่นั้น ใช่ไหมล่ะ แล้วประเด็นคือเกมมันเลือกเราหรือเปล่าวะเนี่ยเหลือกี่ใบแล้วเนี่ยโอ้ยเหลือ72แล้วว่ะ กดเป็นขี้กดเป็นน้ำ เอ้ยมิโนรู้ได้ไป3ใบนะฮัลโหล มิโนฟุกเอาหน่อยดิ โอ้โหการูด้า4ดาวออกมา3ตัวแล้วทุกคน เฮ้ย300บวกบวกแล้วนะเนี่ยยังไม่มาเลยอ่ะ ไอ้ที่ผมมันบั๊กปะนี่เชื่อหรือว่าเราหันหลังให้คัสลันวะมันก็เลยแบบโอเคถึงผมจะบอกว่าผมไม่ได้สนใจแล้วก็เปิดชิวๆก็เถอะแต่ตอนนี้กูเริ่มอยู่ไม่ติดแล้วเดี๋ยวไปเจอคัสลันดีกว่าครับผมว่าแม่งมีกลิ่นแล้วตอนนี้ ฮัลโหล bro โอเค เปิดตอนเดิน โอ้โห เรียบร้อยไหนๆก็มั่นใจอยู่แหละใต้ร่มเงาแห่งคัสลันขออนุญาตเปลี่ยนแนวศูนย์แนวหนึ่งที่คนศูนย์เลยมาร่มเงาแห่งคัสลัน ล้วง10ใบ1 2การูด้ามาอย่างบ่อย โอ้ ไอ้เหี้ยเราต้องมาร่มเงาแห่งอัสลันดี้เพื่อน เฮ้ย ไอตัวนี้กูรู้สึกว่ามันกากถ้าจำไม่ผิดไอตัวนี้น่าจะโป่งนะ โอ้โห4ดาวมาต่อ รวยอีกสัก10ใบนับจากนี้ไป2 3 300กว่าใบแตกแล้วนะครับผมแม่งออกมาให้ผมจนได้ ไป 5 6 7 8 9 10เอ้ยจอกแสงนี่มันเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ยมันติ้งตองเนี่ยโอ้จอกแสงมันไม่ได้เก่งเลยนะผมจำไม่ผิดอะดูในฟอรัมดินมแสงน่ารักรักน้องที่สุดทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งอะไรวะตัวเนี้ยไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำมารีวิวแล้วกันนะครับงั้นก็ไปต่อ ได้ทั้งทีเสียงผู้หญิงเมื่อกี้นึกว่าลาปิดมืด เศร้าเลยวะ คนมันจะได้มันก็ต้องได้ เปิดเร็วๆเลยดีกว่าครับขี้เกียจรอท้องฟ้าละ การูด้า เกาะผีสิง การูด้าแสง เฮ้ย5 ดาวเท่านี้ดิไปรุ่นนี้ เอ้ยไปรุ่นไปเรียน เอ้ย4 ดาวมาอีก4 ดาวมาอีก ทุกคนว่าอีกตัวหนึ่งจะมาปะ คนมันจะได้อะเด้28เฮ้ยทำไมวันนี้ผมรู้สึกดีมากที่เปิดรัวๆวะ ไม่รู้นะเพราะว่าอาจจะมี แล้วแต่วันนะ วันนี้ผมรู้สึกว่าการเปิดแบบเนี้ยมัน happy อะ แต่เริ่มไม่ hap ละ เฮ้ยหนุ่ม ได้ตัวเดียวจริงดิ300ออกมาตัวเดียว เอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลย15 ใบ <laughs> เอาอะไรวะกูกดพลาดเหรอเมื่อกี้ เอาทำไมไม่เมื่อกี้ก็กระตุกแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอา ดีไอเกอร์ เอาไอ้เหี้ยกระตุกกูนึกว่าได้2 ตัวแล้วเมื่อกี้ กูรอ cutscene เลยอะ จบละ ไอ้เหี้ย4แล้วว้าว หมดแล้ว ดูเพชรผมดิ364,000คิดว่ารักไหมอะอันเนี้ยมีโอกาสลุ้นสัสๆและ 4-5 ดาว2 ใบอันเนี้ยน่าลุ้นสุดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูร้านค้าแอดเขาแป๊บ อ่ะ ให้พี่อีกสักตัวเฮ้อะ นะ ขอละจะได้ไปทำคลิปรีวิวให้พี่ๆก็ดูสัญญาเลยถ้าตัวนี้ออกมาเดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้แชทดูเลย สัญญา 5 ดาวตัวนี้ถ้าออก ทำคลิปรีวิวให้พี่ๆแชทดู กูว่าแล้ว โมแกน รีวิวให้แชทดู rta รอดูรีวิวเลยครับ ของตัวยังดี รีวิวยังไงอะไอ้เหี้ยโจ๊กมืด What the fuck เอาอะไรไปรีวิวอะครับพี่เฉย โอ้ย แต่ว่าก็ต้องตามสัญญา อะไรทำไมมึงให้ตัวแบบนี้กูเนี่ยนี่คือมันฝืนดวงสัสๆออกมาให้ผมแล้วเนี่ยมันบอกว่าอยากดูก็เดี๋ยวกูจัดให้ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับก็คงประมาณนี้แต่ตามสัญญาเดี๋ยวผมจะรีวิวโจ๊กให้แล้วกันนะครับผมสำหรับโจ๊กมืดเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ นะถ้าพี่ดูจนจบ stream เนี่ยแสดงว่าพี่เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ก่อนจะไปที่อยากสนับสนุนพี่อยากกดไลค์กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถามว่า2ตัวโอเคไหมผมโอเคนะแต่ตัว2ตัวนี้น่าจะนอนคลังนะครับไม่น่าจะได้ใช้พร โจ๊กต้องใช้พรเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปรีวิวให้ทุกคนดูนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งน่าจะนอนคลังโอเคเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ